สบายดีเพื่อนๆ สบายดีทุกทุกคนเนาะ ก็เข้าป่าหาเห็ดอีกแล้วเด้อมื้อนี้พวกเจ้าเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม Subscribe ให้ได้เด้อ ข้อยสิเบิ่งมันมีเห็ดอัน เทื่อละดอกมันเกิดเป็นเทื่อละดอกเทื่อละดอกอยู่นี่เพื่อนๆเอื้อยขอเข้าไปในป่าพุ่นนะ นี่เด้ มันเกิดจังซี่มันเกิดอัน มันบ่ได้อยู่นำกันนะในก่อนะพวกเจ้านี่เด้เห็นบ่เนี่ย มันเกิดไปจังซี่เห็นบ่เนี่ยพวกเจ้าเห็นบ่ฮะ ลามอยู่พุ่นนะ พุ่นนะ เห็นบ่ แม่นบ่แต่พวกเจ้าเนี่ย มันจะเกิดจังซี่เห็นบ่พวกเจ้า เบิ่งเก็บลองเบิ่งว่าพอจะได้หลายปานใดเห็ดปวกเทื่อละดอกนี่ ข้อยมักดอกจังซี่แล้วพวกเจ้าแกงแซ่บพวกเจ้า นี่เด้อ อย่าลืมเด้อพวกเจ้า ฝากติดตามให้แด่ Subscribe ให้ข้อยแด่ ฝากพวกเจ้าหาลองเบิ่งมันสิได้หลายปานใดมื้อนี้ คิดว่าอาจจะบ่ได้หลายปานใดแล้วเพราะว่าเห็ดคือสิสิสิอยากเบิดแล้วพวกเจ้าอยากลาแล้วนะ เอาเฉพาะตัวที่เอาได้เนาะเพื่อนๆ ดอกใดเอาบ่ได้เราก็บ่เอาเนาะนี่เด้ เฉพาะดอกใดยังงามก็เอา โอ้ย เป็นอยู่ในนี้อีกโอ้ยจุ่มหนึ่ง จุ่มอยู่นี่พวกเจ้า เห็ดตัวนี้ข่อยมักมันแกงแซ่บพวกเจ้า ดอกยังขาวงามเปื้ออยู่ ขาวงามอยู่เด้อพวกเจ้าเด้อ ดอกบ่ได้ขี้ร้าย สิเลือกเอาดอกใดเอาได้ก็เอาเนาะ มาตัดซะก่อน เพื่อนๆ ข่อยว่าความแจ้งข่อยมักกินดอกจังซี่เด้อพวกเจ้าเด้อ ข่อยบ่มักอันที่ว่ามัน เขาก็แกงป่นใส่อยู่ป่นกับตัวอันดอกน้อยๆหั้นนะ แต่ข่อยแท้ข่อยมักเฮ็ดดอกจังซี่ แกงแล้วมัน ต้วยปากดีหั้นนะ ดอกอันเป็นดอกบานๆจังซี่นะข่อยมัก แต่ว่าข่อยไปเก็บยามใดข่อยเล็มเอาแต่ดอกบานๆจังซี่ อันนี้เกิดไปตามอัน อันนี้บ่ได้อยู่ในก่อพวกเจ้า เกิดนอกก่อ อาจจะเป็นเพราะว่าเพิ่นเกิดหลายแล้วก็ออกนอกก่อบ่ค่อยก็บ่รู้จักเรื่องเด้อนี่เด้อ เอื้อยข้อยว่าดอกจุ่มหลายข้างในข้อยบ่ได้เข้าไปซ่อมพวกเจ้า ข้อยก็หาอยู่นอกไปล่ะข้อยข้านเข้าไปน้ำหลายโพด นี่ซุมนี้ข้อยสิบ่เอาพวกเจ้า เบิ่งลักษณะแล้วคือสิอัน คือสิเฒ่าอะนะ ทรงเฒ่าแล้วก็สิบ่เอาเด้อเพื่อนๆเด้อ ใส่ดอกสำนี้ มาลุ้นนำกันว่ามื้อข้อยสิได้เฮ็ดพอแกงบ่ เจอดอกจุ่มอยู่ในพวกเจ้า โอ้ย เจอดอกจุ่มอยู่ได้สองดอก โอ้ย ผ่านพนับซ้ำนี่เด้เกิดจังซี่หลายอยู่พวกเจ้าแต่ว่า เพิ่นอยากเน่านี่เด้เห็นบ่ เพิ่นอยากเน่าพวกเจ้าเน่าเบิดนี่มาบ่ทัน โอ้มีคนมาเอาก่อนหน้าตัดต่ออยู่นอกพี่ นี่ก็เห็นอีกอยู่นี่ นี่กระจุ่มคือกันพวกเจ้านี่ดิ หนุ่มนึงนี่ดิ เห็นบอกเพื่อนๆยังงามอยู่ งามจังซี่เขาก็เอาออกมา แล้วก็มาเด็ดเบิ่งเนาะ ดอกใดเขาพอกินได้เขาก็เอาเนาะ พอเด็ดจังซี่เมื่อบ้านแล้วเขาก็ยังได้เมื่อสอมอีกเด้อเพื่อนๆ บ่แม่นสิบ่สอมเด้อนี่ เมื่อบ้านก็ซ้อมอีกอยู่ มาลุ้นกันว่าค่อยสิได้เฮ็ดเต็มตาอยู่บ่มื้อนี้ อาจจะเป็นมื้อสุดท้ายหาเฮ็ดซะบ่พวกเจ้า ก็เบิ่งก่อนว่าค่อยเข้าป่ามันยังหลายอยู่ก็บ่แม่นมื้อสุดท้ายเนาะ คันมันเบิ่งเข้าป่าแล้วบ่สงสิแล้วก็สิจบคลิปนี้เป็นคลิปสุดท้ายของปีนี้เนาะ ที่หาเห็ดปวกหรือว่าคอนสน ว่าซี่ซะ แต่เห็ดอันอื่นก็อาจจะยังหาอยู่ หาต่อ โอ้ฟากนี่ก็มีพวกเจ้านะ เกิดเต็มอยู่นี่ โอ้ยฟากนี่ก็มีบักละลายพวกเจ้านี่เด็ เกิดเต็มอยู่นี่เด็ กระน้ำกระดอกกระเดีย โอ้น้ำน้ำน้ำ นี่พวกเจ้าสองดอกอยู่นี่ สิเด็ดเอาเลยเด้อนี่เด้ ดอกหนึ่งอยู่นี่นี่เด้ เพื่อนๆเก็บเพชรเทละดอกน้ำกันนะ ใส่ซื้อว่าเก็บเพชรเทละดอกเด้อนี่พวกเจ้า พอเทละดอกแล้วเนาะเทละจุ่มพอละ แต่ว่ามันไม่ได้จุ่มใหญ่ก็เลยสิใส่ว่าเทละดอกซะ นี่เด้ ตัวนี้แกงแซ่บ ต้องได้เอา บ่เอาก็ได้ตัวใดแกงแซ่บต้องได้เน้นเอา น้ำปันใดก็เน้นเอาเพื่อนๆเลยเด้ เพื่อนๆ จะเอาจุ่มให้พวกเจ้าเบิ่งนี่เด้ ดอกใดบ่งามก็บ่เอาเด้อเพื่อนๆเน้นเอาแต่ดอกใดสีงามๆพอได้แกง โอเค พะนะเจออีละพวกเพื่อน อันนี้เห็ดปวกดำพวกเจ้า โอ้ยกอซุ่มนี่ข่อยมาบ่ทันกับเอื้อยข่อยนั่นนะ เท่าที่เบิดนั่นกอนั่นก็เท่าพวกเจ้านะ เท่าที่เบิด อืม ตัวนี้เห็ดปวกดำเด้อพวกเจ้าเด้อ เห็ดปวกดำนี่ข่อยก็มาบ่ทันเท่าที่เบิดนี่ข่อยสิตัดเอาลองเบิ่งว่ามันสิได้บ่เนี่ย ไปเลาะกอฟากนั่นแล้วบ่ได้มาเบิ่งกอฟากนี่ อืม นี่ตัวนี้ยังโอเคนี่พวกเจ้า ยังงาม นี่การขาวเปเล่นอยู่ การขาวเปเล่นอยู่ เห็ดปวกดำนี่เพิ่นแห้งแห้งดอกใหญ่เด้อพวกเจ้าเด้อเบิ่งเห็นบ่นี่ ดอกใหญ่ขนาดเลยเห็นบ่นี่นี่ เห็ดปวกดำนี่เพิ่นแห้งใหญ่เด้อพวกเจ้าเด้อ ก้านใหญ่ดอกใหญ่เอาแท้เอาว่าพุ่นแหละ เบิ่งค่อยสิง่ายให้พวกเจ้าเบิ่ง พ่อน่ะพวกเจ้า ป้าโต ก้านบักงามๆยังงามอยู่ก่อนนี่นางดอน ได้อยู่วังสิบกว่าดอกนี่แหละ ป้าพุ่นน่ะ ตายพวกเจ้าปานคัดยูพุ่นตอนนี้นะเฮ็ดปวกก่อนนี่นะ พวกเจ้าพุ่นน่ะ ตายปานคัดยูพุ่นน่ะพวกเจ้า ให้มันซาดว่าใหญ่ ใหญ่แท้ใหญ่ว่า โคตรพ่อโคตรแม่ใหญ่เออ มึงเด้อคอยปาดมึงเด้อพวกเจ้าเด้อ ปาดมึงตัวใดมันได้เขาก็เอาเนาะนี่นี่ โอ้ยังงามก้านมันงามเลยพวกเจ้า ก้านงามขนาดเลย นะว่าเดี๋ยวพญาติคอยกินนี้ ปวกดำเนี่ยไปตำแจ่วขนาดแซ่บพวกเจ้านี่ ปวกดำเด้อพวกเจ้าเด้อ สิตัดเบิ่งก่อน ยังได้ยังงาม งามโอ้ข่อยมาป่าตัวนี้เจอแต่ก่อนเน่าๆพวกเจ้า ป่าตัวนั้นก่อนหน้านี่ไปกับเอื้อยนี่ งามงามเลยตัวก่อนนี่ เน่าสงสัยตัวก่อนนี่มันจะเกิดก่อนนี่เนาะพวกนี้พวกนี้พวกจะเอาพวกเจ้าพวกนะ ดอกบักใหญ่ ตาย จะมันซาดว่าดอกใหญ่พวกนะ เฮ้ยตัดเบิ่งก่อนเด้อ มันจะโอเคโอหนอบ่ คันโอเคแล้วก็เอาคันโอหนอแล้วบ่เอาเนาะอืม ชันละลาเหือ มา นี่ ลองดูสิโอเคโอหนอบ่โอ้โอเค เอาดอกใหญ่นี่มาตัดก่อนพวกเจ้า อือ พวกนะ โอ้ยก้านยังงามอยู่พวกเจ้า แต่ข่อยขอปาดเบิ่งดอกก่อนเด้อ ว่าดอกมันสิโอเคโอหนอบ่ ป้างามคักพวกเจ้า ดอกก็โอเคโอหนอคือกันอีก ถือว่าผ่านถือว่าผ่านพวกเจ้า งามคักโอ้ งามงามงามเอาเบิดนี่แหละ งามข่อยบ่ปาดอีกละตัวนี้ขอควักงามแล้วข่อยเอาละ สิปาดตั้งแต่ก้านมันแล้วแล้วข่อยบ่ปาดดอกละ เห็ดปวกดำเกิดแล้วเด้อพวกเจ้าเด้อบาทนี้ ตอนนั้นสิเป็นเห็ดปวกเหลืองมาในสิเห็ดปวกดำ อ่ะนี่เจ้าก็ไปอยู่พ่อเจ้าขอยก็อยู่พ่อข่อยอย่ามาวุ่นข่อย ข่อยจะเอาเห็ดปวกมากินนี่ พวกเจ้า โอ้ยขอยบอกให้เจ้าหนีเจ้าก็บ่หนีเนาะ โอ้ข่อยขออนุญาตเคลียร์เจ้าหนีซะเจ้าอยู่ใส่ละบัดนี้ นี่เพื่อนๆงามคักนี่ดิ นี่งามคักเพื่อนๆ นี่มีแต่ดอกใหญ่ๆพวกเจ้า เด้อข่อยสิย่างไปต่อข่อยเอาไปไว้รถส่วนหนึ่งเลยเด้อพวกเจ้าเด้อ อันนี้ข่อยมาหาต่อ ฟากนี่อีกฟากนี่มันมีตั้งแต่เด็กเห็ดปวก แก่ๆฟากตัวข่อยโซ่พวกเจ้านั่นเท่าหน้านี่ มีแต่เห็ดปวกอ่อนๆเนาะน้อยๆ แต่ข่อยมาฟากนี่ยังมีแต่เห็ดปวกแก่ เบิ่งอีกว่าสิเจออีกบ่ แก่ก็สิเอา คะแนนดอกเธอยังงามก็แก่ก็เอาคือเก่าเนาะพวกเจ้าเนาะ อุ้ย มาเกาะหลังเอา น้ำยังมาเกาะหลังเขาว่าเจ็บหลังแท้ พ่อใหญ่บ้านนี่บ่อยากให้มาปานใดนี่พวกเจ้า นี่ดิโอ้เกิดอยู่นี่กับแม่นี่ จะเอาได้อยู่บ่ล่ะนี่ เอ้ยโอ้ใจ ยังเลยหลังก่อนยังดอกหลังเลย แค่พอเรื่องงามอยู่ เบิ่งด้วยโอ้ดอกยังงามอยู่เพื่อนๆคันดอกงามแล้วเอาเนาะ งาม ดอกจังซี่ในแกงแซ่บเลยพวกเจ้า ดอกจังซี่ในแกงแซ่บ นี่เจออีไลอยู่หัน สองสามดอกนี่ก็ เฮ็ดก่อนนี้คนมาเลยไม่มีคนมาหาก่อนหน้าคนเด้อเจ้าเด้อ แต่มันสิหลงเหลือไว้ซื่อๆพอก็มาจอบมันซื่อๆ หลังจากหามาป่านั้นเขาก็มาเบิ่งนี่เนาะว่ามันมีบอกก็มีอยู่หัก คนเอาเบิดละ คนก็มาก่อน นี่หลงเหลือไว้ให้ข่อย จังซี่เนาะพวกเจ้า จะมีตัดตรงก่อน โอเคโอนอบ่ โอเคก้านงาม โอเค หืม พวกเจ้าเบิ่งค่อยมาเจอ ค่อยเจอ ค่อยเจอค่อยเจอเห็ดเต่า ค่อยเจอ เห็ดอันนี้พวกเจ้านี่ดิอันนี้ตัวอันอันตัวยังอ่อนอยู่ก็มีเด้อพวกเจ้าเด้อ นี่ดิเอามาเกิดอยู่อัน กอจังซี่พวกเจ้าต้นไม้จังซี่นี่ดิ อันนี้นี่ยัง ยังอ่อนอยู่นี่ดิ นี่ดิพวกเจ้า ตัวนี้ยังอ่อนงามนี่นะนี่ดิเห็นบ่ งามเขาว่าเห็ดหอนไก่บ่เห็ดอหย่างเขาก็บ่ฮู้เด้อพวกเจ้าเด้อ หอนไก่ไก่วะ แม่นบ่นี่ดิ เพิ่นว่าเอาไปคั่วใส่หมูซีนหมูเอาไปอันนั้น แซ่บแต่ซ้ำนี่พอดีงามเนาะพวกเจ้า แต่ก่อนนี่สหายเคยเขาเพิ่นเอาแต่ตัวนี้เขาสิอัน จับไปตัวนี้งามตัวนี้งามหลายพวกเจ้า นี่ดิ เอาไปคั่วแต่ว่าเราต้องทำความสะอาดหลายๆเด้อพวกเจ้าเด้อเฮ็ดตัวนี้นะ นี่ดิ Chicken mushroom บอกเขาเอิ้นนะอ่า Chicken mushroom เออคือไอ้เคยคอยว่าแต่คอยอาจจะมีชื่อใหม่ที่พวกเจ้าตั้งเนาะพี่เอมเอิ้นว่าจังไดคอยบ่ฮู้เด้อพี่เด้อ วันนี้คอยอัน ตัวนี้จะเอาไปแกง จะเอาไปอันตำแจ่ว โอเคอยู่ได้นี่เนาะ เพื่อนๆข่อยมาฮอดบ้านแล้วเพราะว่ามื้อนี้มันบ่หลายปานใดข้อยก็เลยมาแหละเนาะนี่เห็ดดอกเดียวที่ข่อยเก็บได้เนาะพวกเจ้าเนาะที่เห็ดดอกเดียวที่ข่อยเก็บได้นี่ได้หลายเติบอยู่เด้อพวกเจ้าเด้ออันนี้คือเห็ดอ่าอันนี้แหละที่ข่อยโซพวกเจ้านั่นแหละเห็ดหอนไก่บ่เพิ่นเอิ้นเนาะหอนไก่บ่ว่านอกซานข่อยเบิดแล้วต้นไม้เข้าในบ้านว่าพวกเจ้ายังเท่านั้นแหละอ่าเห็ดเอิ้นว่าเห็ดหอนไก่ซั่นติบ่เนาะข่อยก็บ่ชัวร์คักปานใดเนาะหอนไก่เห็ดหอนไก่เพิ่นเอิ้นกันอเมริกาเขาเอิ้นกันน่ะนะมันข่อยสิแยกออกมาจากนี่เอามาใส่นี่พวกเจ้าได้หลายเติบอยู่เด้อพวกเจ้าเด้อถือว่าหลายพอสมควรอยู่เนาะนี่เห็ดดอกเดียวหั่นล่ะนี่นะนี่เด้อืมงามอยู่ข่อยมักเห็ดอันนี้เพราะว่าข่อยมักแกงเห็ดอันนี้พวกเจ้าอันโตที่เพิ่นเป็นอันอันจุ่มๆหั่นก็โอเคค่ะแม่มันเป็นอันแบบว่าอันมันหยังก็เขาเอิ้นว่าให้มันบานนะนะข่อยมักเห็ดบานแกงแล้วมันแซ่บพวกเจ้ามันนัวมันอันนั้นหั้นนะคันมันบ่บานค่ะมันแกงเราต้องแกงป่นเนี่ยนะข่อยเอามาสิข่อยมาแกงป่นก็ข่อยจังสาเหตุที่ข่อยยังไปหาเห็ดเห็ดดอกบานอยู่เด้อพวกเจ้าเด้อเพราะว่าข่อยอยากได้ดอกบานมาป่นซะก็ดอกจูมมาแหละแกงแต่ดอกจูมหลายมันบ่แซ่บเพื่อนๆต้องแกงดอกบานใส่น้ำกันข่อยตัดเรียบร้อยนี่ข่อยตัดสะอาดเบิดแล้วข่อยจังเอามาบ้านข่อยข่อยตัดอยู่พุ่นเลยเด้อพวกเจ้าเด้อข่อยตัดเลือกแต่ว่าข่อยมานี่ข่อยยังมาเลือกอีกนี่นะข่อยสิเอามาสอมมาเลือกอีกได้หลายเติบอยู่กระถงใหญ่นี่แหละนี่เด้บ่ได้เน่าเด้อพวกเจ้าเด้อยังงามอยู่ดอกใหญ่ๆสิก็งามข่อยปาดมึงละพอมาแล้วข่อยสิต้มน้ำลวกเลยแบบสิข่อยต้องต้มน้ำลวกแล้วข่อยขอเสาซองฟิตไว้พวกเจ้ามันยามหนาวมาแล้วข่อยก็มาแกงกินแกงป่นใส่กับเห็ดอันดอกอันนั้นเลยดอกจูมมันเลยเขามีแต่แกงเห็ดดอกจูมบ่แซ่บพวกเจ้าบ่แซ่บอีหลีสำหรับข่อยคนอื่นข่อยบ่ฮู้มันก็แซ่บอยู่แต่มันก็บ่เท่าเฮามีดอกบานใส่นำเนาะอืมอืมนี่อืมอันนี้คืออันนะอันนี้คืออันโตอันเห็ดปวกดำที่ข่อยได้หั่นนี่เด้ปวกดำกอดำเนี่ยเห็นบ่นี่ที่ข่อยพ่อเห็ดปวกดำเพิ่นอันนี้นะก็ได้กอหนึ่งที่เห็ดปวกดำเด้อพวกเจ้าเด้อนี่เด้ที่มันเป็นกอมานะก็ได้กอหนึ่งดอกใหญ่เบ้อเร่อพวกเจ้าใหญ่กระดอกกระเดียพุ่นดอกบักใหญ่ซะ เด้ค่อยปาดเบิ่งแล้วมันงามจั่วน่ะค่อยเอามานะเด้ มันบ่ได้ขี้ร้ายข้อยก็เลยต้องเอาเนาะเห็ดปวกดำก็ได้ มันก็ได้จุกหนึ่งก็บ่หลายได้จุกหนึ่ง นี่ข้อยเอาเจ้าออกแล้วเจ้ายังนำมาเฮือนนำข่อยอยู่โอ้ยเจ้าก็ได้เนาะ ว่าสิอยู่ป่าอยู่ดงพุ่นก็บ่ นำมาเฮือนนำข่อยกึบอยู่อือ มาญาติเข้าเฮือนเข้าซานญาติอยู่ญาติกินน้ำเอียงอีกเนาะ ข้อยก็อุตส่าห์อันโอ้ได้หลายเติบเด้อพวกเจ้าเด้อ นี่เด้ออยู่นี่ก็มีอีกดอกซำนี้ละแซ่บข่อยชวนเอื้อยข่อยซอกต่ออยู่เอื้อยข่อยเห็นม่นเข้าไปป่าใหญ่พุ่นพวกเจ้า วันนี้บ่มีหยังในป่าใหญ่ก็เลยพากันกลับออกมาซื่อๆเสียเที่ยวโอ้สิข่อยก็เล็มเอาเห็ดตัวนี้มากินก่อนแล้วเนี่ยนะ เห็ดตัวนี้งามกระดอนี่ งามเด้อพวกเจ้านี่เด้ บ่แม่นสิบ่งามเด้องามเด้อ อืม คันแม่นข่อยตั้งเล็มเอาแบบซี่นี่ยังบักละลายพวกเจ้านี่ นี่ ดอกจังซี่นี่เป็นจุ่มกันอยู่พวกเจ้ามันเกิดมันก็เกิดเทื่อละดอกแต่ว่ามันก็บ่ได้แม่นสิเทื่อละดอกว่าอยู่ไกลกันเนาะ ว่าอยู่จุ่มๆเป็นหมู่เดียวกันอยู่หั้นแหละหมู่หนึ่งก็สี่ห้าดอก สามสี่ดอกไปจังซั่นนี่ ถือว่าได้หลายอยู่มื้อนี้ก็ได้อืม บ่แม่นสิบ่ได้ได้เด้อนี่ฮะ เพื่อข้อยเพิ่นว่าย้านบ่ได้ได้คันข้อยสิตั้งเก็บไปอีกก็ได้ก็ยังมีอยู่มื้อนี้ เอื้อยข่อยนะละฟ้าวใจร้อนโพดเอื้อยนี่หาเฮ็ดฟ้าวโพดย้านแต่บ่ได้ไปแล่นปุบปับปุบปับพวกเจ้าเอื้อยข่อยนะ แล้วไปไวโพด ไปหาเฮ็ดนำแล้วเราแล่นแล้วไปไวแล้วย้านแต่บ่ได้ไป ไปวอนไม้กึบอยู่แล้วทั้งหลังยังกองอาญะอยู่ก็บ่เห็น เห็นไม้มักหน้าละลืมสู่เก้าหลังพี่น้องเอ้ย นี่พวกเจ้าเห็นบ่นี่ อืม งามคัก อืม อืม นี่เห็นบ่ หลายหลายพวกเจ้า มาอัปเดตให้พวกเจ้าเบิ่งเขามาฮอดบ้านและเห็ดปวกบานนะ ว่าสิบ่ได้ได้ เห็ดปวกบานคอนสดเด้อพวกเจ้าเด้อ เห็ดปวกอเมริกาก็ตั้งชื่อใส่ว่าเห็ดปวกอเมริกาเพราะว่าแถวบ้านข้อยเอิ้นว่าเห็ดปวกเนาะ มันก็ปวกเมกาซะ คันสิว่าเห็ดปวกบ้านเฮามันก็บ่แม่นเด้อว่าซี่ซะ แต่ว่ามันหอมคือกันนะพวกเจ้าหอมหอมแกงละหอม ทั้งหอมทั้งแซ่บ หวานอวยจ่วยพุ่นแหละเนาะอือ อือ เขาก็เก็บมาหลายพอเขามาใส่ซ่องฟิตไว้กินยามหนาวพวกเจ้า มันหนาวมาแล้วบ่ต้องไปซื้อเห็ดอยู่อันตลาด ผมมักเห็ดตลาดพวกเจ้ามันบ่แซ่บ กินบ่แซ่บพอปานใด บ่เท่าเห็ดอันนี้อันนี้ เห็ดเราเก็บได้นี่ หลายคักพวกเจ้าเอ้ย มันหลายพุ่นนะยังอยู่ในนี่อยู่พุ่นนะ อืม อืม อยู่นี่อีกอืม บ่ได้เน่าเด้อพวกเจ้าเด้อเบิ่งเงินสีมันกำกำคือสีอันนั้นบ่แม่นเด้อ ยังบ่เน่ายังงามจ่วยรวยอยู่นี่เห็นบ่พอข่อยออกมาจากถุงพวกเจ้าก็สิเห็นติ อยู่ในถุงข่อยอาจจะเป็นถุงข่อยมันแหล่แด่ <laughs> เฮ้อ มันก็เลยเบิ่งมันคือสีอัน แล้วก็ออกมาจังสีงามคักนี่เห็นบ่ข่อยไปลวกเลยแล้วนี่พวกเจ้าข่อยล้างน้ำข่อยบ่ได้ล้างน้ำเด้อ เพราะข่อยใจทำความสะอาดอย่างดีแล้วมีแต่ข่อยเอาไปลวกเลยลวกแล้วขี้ดินมันก็สิฟูออกอึ้งลึงอึ้งลึงอึ้งลึงบาดเดียวบ่ได้ล้างยาก ข่อยต้มน้ำร้อนบักฟดบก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 พุ่นล่ะพวกเจ้าแล้วข่อยก็ทิ่มลงไปโลดบาดนี้นะ แล้วขี้ดินเพิ่นก็กระจายออกทั่วทีปทั่วแดนนู่นแหละ แล้วนั้นแล้วเขาจังเอาออกมาล้างบัดนี้ล้างทำความสะอาดดีๆแล้วจังมาแกงบัดนี้นะ อืม ขี้ดินบ่หลายปานใดมื้อนี้เพราะว่าข่อยข่อยอั่น บ่ได้เก็บฟ้าวข่อยค่อยๆเก็บพวกเจ้า เพราะว่าเห็ดมันหลายอยู่แล้วก็เลยบ่ได้อันนั้น อ่ะเดี๋ยวคลิปข่อยสิยาวโพดเนาะสำหรับ คลิปนี้ก็ ฝากติดตามนะเด้อพวกเจ้าฝากติดตามฝาก subscribe ให้แด่กดไลค์ให้แด่เด้อขอให้ทุกคนอยู่เย็นเป็นสุข ยอดซับข่อยบ่ค่อยไปใส่ช่วงนี้ก็ได้ พี่ยูก็ได้เบิ่งยอดซับให้แด่เด้อคุณพี่ยูเด้อคันเบิ่ง YouTube อยู่ก็เบิ่งให้แด่ยอดซับข่อยบ่ค่อยขึ้นไปใส่เด้อช่วงนี้ข่อยก็เบิ่งของคนอื่นอยู่แต่ของข่อยบ่ค่อยยอดซับข่อยอยากหายเด้อพี่น้องอ่ะ เท่านี้แหละ ขอให้ทุกคนอยู่ดีมีแฮงอยู่เย็นเป็นสุข ปลอดภัยจากโรคโควิดร่ำรวยเงินทองเด้อพวกเจ้าเด้อบ๊ายบาย